สวัสดีค่ะ วันนี้ลูซี่จะพามากินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ไม่อร่อยเลย ใครไปซื้อก็ไม่รู้อ่ะ
ไก่ก็ไม่มีสักตัว
ไก่ก็ไม่มีลูซี่แอบกินไก่หมดเลย ทางโน้นน่าจะเผ็ดมากเลยค่ะ แดงแจ๋เลยก๋วยเตี๋ยวแห้ง
หมวกผู้ชาย
แล้วเราก็มี
ควยผิด
ไม่ใช่
ชามะนาว
ชาเย็นค่ะ ชามะนาวเหรอคะ
พร้อมชาเขียว
ค่ะ มากินกันนะคะทุกคน
ไลฟ์สดเหรอ
หายไปงั้นแหละ
ไลฟ์สด
แล้วเราก็มีเครื่องปรุงค่ะ เราต้องใส่แอลกอฮอล์ลงไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อค่ะ
หนู
แอลกอฮอล์ไม่ได้ปิดฝาค่ะ มันจะหล่นใส่แล้วค่ะ
พร้อมด้วยยากันยุงไหมคุณแม่บอกว่าต้องกินยากันยุงด้วย
คุณแม่บอกว่าต้องใส่ยากันยุงเข้าไปด้วยค่ะ
จะได้อร่อย
ค่ะ กลับบ้านเก่าไปเลยค่ะ ลูซี่จะกินแล้วนะคะ มานะคะทุกคนอร่อยก๋วยเตี๋ยวไก่มาละสามย่านนะคะ
โมเมนต์
มอเบนเหรอคะ
เซนทรัลเวิลด์
อ๋อเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ อ๋อก๋วยเตี๋ยวมาละเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ทุกคน อร่อยมากมากเลย อย่าลืมนะคะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เอ่อโควิด สิบเก้า ระบาดนะคะ พวกเราทุกคนต้องใส่แอลกอฮอล์ลงไปด้วยค่ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะทุกคน
เดี๋ยวก็โดนคอมเมนต์เดี๋ยวก็ไม่รู้อะไรไม่ได้กินเหล้าจะกินแอลกอฮอล์แทนได้ไหมเนี่ย
เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆทุกคนนะคะ อย่าลืมทำตามลูซี่นะคะ ใส่แอลกอฮอล์เข้าไปด้วยค่ะ
เดี๋ยวก็กลับบ้านเก่าด้วยกัน
เพื่อความสะอาดปลอดภัยค่ะ จะได้กลับบ้านเก่าพร้อมลูซี่นะคะ แล้วเราไปเจอกันค่ะคืนนี้ค่ะ